วันนี้ฟอร์ดจะพาทุกคนไปตะลุยเมืองเฉิงตู ที่ถนนโบราณจินหลี่ พร้อมกับซอยกว้างซอยแคบ รวมไปถึงสะพานอันซุน ที่เป็นจุดเช็คอินของคนที่มาเที่ยวที่นี่ และพลาดไม่ได้กับจุดเช็คอินแพนด้าที่อยู่ใจกลางเมือง บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกและดูเพลินมากๆ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน I'm Here Now ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าของวันที่สองหรือวันที่สามนะคะ โดยประมาณอาหารเช้า เหมือนเดิมทุกวันเธอ เหมือนฉันกินกับข้าวแบบเดิมอย่างเดิมในทุกๆวัน คือออกมาเดินเล่นข้างนอกเพราะว่าจะมาตามหามินิมาร์ทนะคะทุกคน จริงๆแล้วมันมีมินิมาร์ทแหละอยู่ข้างหน้าโรงแรม แต่ไอ้มินิมาร์ทที่อยู่ข้างหน้าโรงแรม <laughs> เขาบอกให้ดิฉันเดินมาที่มินิมาร์ทนี้ ฉันก็งงเหมือนกันว่าเขาไม่อยากขายของหรือว่าอะไร ประมาณเจ็ดหรือว่าหกองศานะคะ ตอนนี้ ซึ่งก็หนาวเอาเรื่องอยู่ คือจะบอกว่า อุ้ยมีขาหมู ใครบอกไม่มีขาหมูเธอมันมีขาหมูนะ เธอฉันจะตาย ฉันจะลงแดง ฉันไม่ได้กินอะไรที่แบบ อร่อยถูกปากเลย มีแต่อะไรจืดๆก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย อันนี้มีร้านอาหารอยู่แต่มันจะไปกินทันได้ไงวะ เนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบีบแตรเก่งมากเหมือนกันนะคนจีนนะ ไม่ใช่แค่เวียดนามหรือว่าอินโดอินเดียเท่านั้น จีนก็เหมือนกันค่ะ แล้วโชคร้ายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน ฝนตกค่ะ ตกหนักด้วย นี่ก็คือเส้นทางของเราที่จะต้องเดินไปนะคะทุกคน เดินไปนู่นนะ นู่น อย่างดี หนาวมาก กาแฟก็ยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ดิฉันเดินมา นั่นก็คือ <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะ คือมันก็แพนด้า นึกออกปะ คือมันก็แพนด้า มันแต่ว่ามันก็คือเมืองเฉิงตู นึกออกไหม คือเราก็ต้องมาถ่าย คือใครมาตรงนี้ก็คือต้องมาถ่ายตรงนี้ ก็คือเท่านั้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ แล้วซึ่งตอนที่ฉันมาก็คือ บรรยากาศคือบ่ได้เลย ฝนตก ซื้อกาแฟก่อน อันนี้คือกาแฟเย็น เธอเห็นสภาพกาแฟเย็นปะ ก็ถ้ามาก็เดินมาเล่นแถวนี้ก็ได้นะทุกคนร้านอาหารอะไรเงี้ยก็เยอะอยู่ แต่ถ้าถามฉันนะถ้าเรื่องแบบมาดูแพนดงแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยฉันก็รู้สึกว่า ก็ใครมาดูก็มาดู อืม ไปเราจะไปไหนต่อคะทุกคน หนาว คือต้องสามชั้นอะฉันว่านะ ในนี้คืออะไรเหรอคะ เป็น
ศาสตร์ศาสตร์ของจีนอะไรไม่รู้ สถาบันการแพทย์อะไรก็ไม่รู้
นี่ ข้างในเป็นแบบนี้ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร ของทิเบตเปล่า น่าจะของทิเบต
卖一万一万的卖，要下个月才一万一万的卖。
เอาแค่สิบสี่หยวนอะเอาออก
要一斤吗？
เท่าไหร่ สิบสี่หยวน
那这个行吧？
หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลถ้วน แกปลูกเอง แกบอก แกบอกว่าแกปลูกเอง
ทรงเดียวกัน
สวยมาก มันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ <laughs>
好吃吧？
อืม
好吃吧？
That's great. ใครอยู่ไทยฉันเอาไปให้ไม่ได้นะ เพราะว่าฉันลองแล้ว มันเละก่อน เหมือนเขาไม่ได้ใส่แบบ พวกฟอร์มาลีนหรือว่าพวกสารอะไรแบบกันบูดกันเสียนึกออกปะกันเน่าอ่ะ มันก็เลยจะเละง่ายอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย อร่อยมากเลย เก้าสิบบาทเก้าสิบห้าบาท อืม ได้เต็มถุงเลย ถ้าซื้อที่บ้านเราอ่ะ กล่องเป็นร้อยนะ อืม อืม เป็นซาลาเปาแบบน่ารักมาก ซาลาเปา วันนี้ก็คือมีแต่กิน กินอย่างเดียวอ่ะ ไม่สนสี่สนแปด อร่อยเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนมาเดินเล่นที่สะพานอันซุนนะคะ ซึ่งคือที่นี่นั่นเองค่ะ ของจริงคือสวยมาก ของจริงสวยมาก มากๆจริงๆนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะตรงนี้นะ ตรง เอ่อสะพาน คือ นี่ เหมือนอะไรรู้ปะเหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนสิงคโปร์ค่ะ เหมือนสิงคโปร์มากแล้วมีการล่องเรืออย่างนี้เห็นไหมเขาจะมีการล่องเรือเอาเรือไปไหนแล้วล่ะ เรือไปไหนแล้ว เออมันเหมือนสิงคโปร์เหมือนกันนะ เออใครเคยไปลงเรือจะรู้ว่าตรงนี้เหมือนมาก แต่มันก็สวยมากจริงๆนะเอานี่ไงเรือ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะทุกคนว่าหลังจากที่ขึ้นมาบนสะพานแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปดูไปดูไปดูโอ้โห สวยมาก ขึ้นมาเหอะ บรรยากาศดีวิวดี ว้าว ตอนนี้ก็คือมานั่งกินแมคโดนัลด์อยู่นะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลย อืม ให้ดูวิว อันนี้เป็นวิวจากแมคโดนัลด์นะคะทุกคน วิวโคตรดี แมคโดนัลด์เขาก็ราคาไม่แพงเนาะก็ร้อยกว่าบาท พอๆกับบ้านเราเลย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในตลาด
เหมือนน่าจะเคยเห็นใน TikTok ไหมเลย
ใช่ค่ะ
ก็เหรอ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรแล้วนะเหมือนเคยเห็นเคยเห็นแวบๆเคย
ชื่อชื่อฟอร์ดค่ะ
อ๋อฟอร์ด
ใช่ค่ะ พี่มาเที่ยวจีนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครั้งแรกครั้งแรกค่ะ
อันนี้ถ่ายคลิปลงช่องฟอร์ดนะ <laughs> สวัสดีค่ะ เจอแฟนคลับนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอแฟนคลับทุกคนสวยมากที่นี่คือแบบ ว้าว อู้เดินเข้ามาข้างในก็สวยนะเนี่ย ชาเหรอ
ชาข้าว
ชาข้าวมาร์ค
ข้าวสวัสดีค่ะ
อ๋อที่กลิ่นเหมือนปูนซีเมนต์ไง เอ้ยอันนี้กลิ่นเหมือน น้ำต้มมาม่า
You like Chamali? You can try.
อืม that's great.
You can try Chamali.
Can I try?
Yeah.
Thank you. ร้านนี้นะคะ It smell like เอ่อ
Chamali?
มะลิเหรอใช่ไหม
Yeah, yeah, yeah. You like tea?
<laughs> Yes.
You can take some tea.
อุ้ยชาชามะลิอร่อย
All right, all right, it's good.
อร่อย
It's delicious.
อร่อย is good. Yes, it's good in Thailand.
Okay,
<laughs>
alright. This one is Chamali. If you like, you can take some to go home.
อือหือ Thank you so much.
It's very okay.
Okay.
You don't want to buy something?
No, not yet. Thank you.
Okay, <laughs> you're welcome.
<laughs> Thank you. อะไรอ่ะ อุ้ยร้านน่ารักมาก ให้ดูร้าน ร้านสวยมาก Yeah. Hello, hi.
You can try fruity.
What's this?
Fruit. Oh yeah, yeah, yeah. Fruity. That's good for eyes and good for liver. You can try.
คืออะไรนะ fruit tea
Yeah, fruity.
ชาผลไม้ อืม
Yeah. Wow. You very good.
Handsome.
Ah, handsome, handsome.
Yeah. เขาบอกว่าพี่มาร์ค handsome เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเธอหล่อจริงๆ เออ
Have those tea for beauty. Look at.
เห็นไหมพูดไม่เชื่อนี่คนจีนเขายืนยันกับตาว่าหล่อจริงๆก็ยังจะ เธอ ฉันชอบสิ่งนี้ สตาร์บัค
สตาร์บัคที่นี่เรียกได้ว่าเป็นสตาร์บัคที่โบราณที่สุดแล้วนะคะทุกคนไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาเปิดมานานแล้วนะ แต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยสร้างบนตึกที่โบราณนั่นเองค่ะ
โอ้ยวิวดีมาก <laughs> หนาว เห็นเห็นอย่างนี้คือมันหนาวมากนะ อันนี้วิวต้นไผ่ พี่มาเราต้องมุมนี้สวยมาก เข้าข้างในแป๊บ <laughs> หนาว โอ้ฉันตามหาสตาร์บัคนี่ออกช่องฉันหน่อยเร็ว
อุ้ยคอมคอมเร็ว
เร็วออกช่องฉันหน่อย
ฮัลโหล
ชื่ออะไรคะ
จ๊ะเอ๋ค่ะ
จ๊ะเอะจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
จริงเหรอเราไม่เคยรู้จักชื่อกันเลยอะอยู่ด้วยกันมาสี่วัน ฉันจะสั่งกาแฟแต่เขาไม่ไม่ไม่พูดภาษาอังกฤษ ตังหูลู่ค่ะทุกคนตังหูลู่ มีอะไรบ้างอ่ะ ก็สตรอเบอรี่สิบห้าหยวนใช่ไหม สิบห้าหยวน
คือมันยังไม่แห้งดีหรือว่ายังไง
มันมันไม่แข็งอะเนาะให้มันโดนอากาศหน่อยไหมอุ้ยแต่เราเธอน้ำตาลหกออกมาเลยอะ
ก็คือต้อง
นี่นี่ถังขยะ เอาถังหูลู่ไม่แข็งทุกคน หนาว <laughs>
ถังหูลู่ แบบว่ากินไปแล้วนิดนึง อืมอืม อร่อยมากทุกคนของจีนอร่อยนะแต่ไม่หวานมากชิมดู
โอ้ไม่กล้า <laughs> มันหวานไหมอ่ะ
ไม่หวานมาก
อืมไม่แข็งเหรอ
ไม่แข็ง อร่อยไหมแต่อร่อยนะ อืมก็คือ
ไม่ ทุกคนอย่าไปเชื่อไม่หวานคือไม่หวานอีมาร์กไม่ใช่ไม่หวานน้องฟอร์ดนะ น้องฟอร์ดคือ
หวาน
หวาน มันคือไม่หวานไอ้มาร์กไม่ใช่ไม่หวานน้องฟอร์ด
คือ คือหวานของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะงั้น อร่อย อ่ะ
วิวข้างหน้านี่ก็สวยนะแป๊บนึงนะจะให้ดูทุกคนมาเดินถนนนี้กันได้นะต้องมาเช้าๆแบบเนี้ยก็สวยบรรยากาศแบบว่าฝนแบบ ฝนตกเสร็จใหม่ๆอ่ะเข้าใจคำนี้ปะ
อืม
มันดีเนาะ คือตอนเนี้ยฝนไม่แรงไม่อะไรเลยไม่มีฝนเออแต่ว่าโอ๊ยมีน้ำหอมว่ะ
น้ำหอม
น้ำหอมจีนเธอน้ำหอมจีน เธอน้ำหอมจีน เอามา เอามา โอ้ยหอมอยู่นะเดินผ่านอ่ะ โอ้ย
ห้ามปีม
แล้วฉันแต่งตัวมาได้ถูก ธีมวันนี้มากเลยอุ้ยน้ำเต้าเธอน้ำเต้า น้ำเต้าปลาปู้สวยเนาะ
อืม
ว้าวสวยมากว้าว เธอ
อืม
สวยได้ขนาดนั้น โอเคเลยนะ ถ่ายรูปสวยอะที่เนี่ย เออเป็นสถานที่อุ้ยข้างในยิ่งสวยเธอเอ้ย อุ้ยแต่ละร้านนี้ฉันชอบร้านนี้ มาร์คและพี่เซนร้านนี้เนี่ยค่ะ ร้านนี้คือร้านอะไรคะ ร้านอะไรไม่รู้
น่าจะเป็นร้านเครื่องประดับนะ
ไม่ฉันหมายถึงข้างหลังนู้น
อ๋อที่เป็นเหมือนกับเครื่องเงินเครื่องทองวะ
เครื่องเงินเครื่องทองเหรอ
มันจะเหมือนแบบว่าเวลาที่คนจีนเขาจะเผาแบบว่าช่วงเทศกาลใช่เขาต้องมีเผากระดาษใช่ปะมันจะมีเครื่องเงินพวกเนี้ย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออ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 
เออ เออเออเออ ที่แบบ เขาต้องมีแบบ
ว้ายชุดจีนสวยมาก กี่หยวนอ่ะอันนี้เขาขายปะ
ข้าวปะ
เฮ้ยเธอชุดนี้สวยเนาะ How much
Uh, seven
seven hundred หยวนหยวน seven hundred หยวนนะคะ <laughs> Thank you so much. Dairy Queen มีนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวอดตาย Starbucks ก็มี Starbucks เป็น Starbucks ที่เก่าที่สุดเนาะ
เก่าที่สุดคือตึกเก่า
ตึกเก่า
แต่ว่า Starbucks เพิ่งเปิด
ใช่ ดูสาวๆแก๊งนี้เขาทำอะไรกัน สาวๆแก๊งนี้คือเซลฟี่ทำอะไรคะ <laughs> อุ้ยซากุระปะจริงปะ
จริงค่ะ
เธอมีซากุระเธอมีซากุระที่เมืองจีนเธอเห็นไหมซากุระที่เมืองจีนต่อไปจะพาทุกคนไปที่ซอยกว้างซอยแคบนะคะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยโบราณไม่แพ้กับถนนโบราณจินหลี่เลยค่ะเนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาถูกสร้างมามากกว่าสองร้อยปีแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนั่นก็คือครึกครื้นมากๆและที่สำคัญของขายเยอะมากๆอีกด้วยค่ะตอนนี้ดิฉันก็คืออยู่ที่ซอยกว้างซอยแคบนะคะทุกคนซึ่งถามว่ามันต่างยังไงกับสถานที่แรกสถานที่แรกนั่นก็คือเป็นเมืองโบราณที่เป็นปูนใช่ไหมแต่ว่าซอยกว้างซอยแคบเนี่ยเป็นเมืองโบราณที่เป็นไม้นะคะเรียกเขาว่าไม้ล้วนเลยอย่างเช่นอย่างนี้เพราะว่าที่แรกเขาจะเป็นปูนเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นไม้เอาจริงๆแล้วที่เนี่ยเหมือนขายของกันดุเดือดมากกว่าที่ที่แล้วอีกเนาะแล้วก็คนเยอะกว่าด้วยนะเพราะว่าของแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันคนเยอะมากไม่เหมือนที่แรกที่แรกดูสงบนะแต่อันนี้ก็คือเยอะมากซอยกว้างซอยแคบเนี่ยและแน่นอนนะคะสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือร้านอะไรคะร้านป๊อปมาร์ทนั่นเองค่ะทุกคนแต่ดิฉันก็คือฉันไม่ใช่สายลาบูอย่างนี้นึกออกปะคือฉันก็จะแบบว่าแวะเวียนเข้ามาชื่นชมเฉยๆแต่ไม่ได้ซื้อนะคือข้าจะบอกว่าข้าเจออย่างหนึ่งที่ข้ารู้สึกว่าข้าต้องตำกระเป๋าค่ะทุกคนน่ารักปะน่ารักมากเลยเดินดูก่อน save เงินเยอะๆไว้ก่อนเผื่อว่าจะได้เจออะไรอย่างอื่นเนาะ
มีของกินมีร้านอาหารมีศูนย์อาหารนะคะเดินเข้าไปด้านในได้เลยจ้ะ
มีอะไรที่แบบว่าน่าช็อปไหมฮะแถวนี้
ซอยกว้างแค่ส่วนใหญ่จะเน้นของกินจ้ะแล้วก็จะมีพวกขนม ลองเดินเข้าไปชมก่อนจ้ะถ้าแต่
อืม
ของซื้อมันจะคล้ายๆกันกับที่เราไปเมื่อกี้
แต่ว่าอันเนี้ยแอบเล็งไว้อยู่แต่ว่ากลัวเดินแบบกลัวเสียดายข้างในอ่ะ
อืม
พี่ไพลิน
มีหลายซอย ตรงนี้เป็นซอยแคบแล้วเอาซอยกว้าง
ที่นี่เขามีตำนานอะไร
ก็คืออันนี้เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่แล้วก็สร้างที่ราชองค์ชิน แล้วก็เมื่อก่อนนะจริงๆแล้วอ่ะเขาคนที่มหาเศรษฐี
เออ
เขาก็เวลาที่การเดินทางนะคะ เขาต้องใช้วิธีที่นั่งรถม้า ดังนั้นเขาก็สร้างเป็นซอยกว้างกว่า จะได้ให้รถม้าเข้าไปได้แล้วก็ออกมาได้
อ๋อ
แล้วก็ซอยแคบเนี่ยก็เป็นคนที่ธรรมดาอาศัยอยู่ แล้วก็วิธีเดินทางเขาก็เดินเท้าเดินเท้า
อืม แบบนี้เรียกว่าซอยแคบใช่ไหม
อันนี้ซอยกว้างซอยซอยแคบอยู่อยู่ฝั่งนู้นต้องทะลุไป
อ๋อต้องไปอีก
เออใช่เขาก็เดินเดินเดินเท้าอย่างเดียวเลยตอนนั้นเขาไม่ต้องไม่ต้องกว้าง
ประมาณกี่ปี
ขนาดนั้นสองร้อยกว่าปีแล้ว
สองร้อยกว่าปีโอ
ใช่ค่ะ
้ มีแพนด้า เหมือนแมวเป้าเลยเธอรู้จักแมวเป้าบ้านฉันไหม ข้างหน้านี่เหมือนแบบจะต้องมีอะไรสักอย่างที่แบบว่า มันมีเสียงแบบว่าเหมือนเสียงเชิดสิงโตอะทุกคน เอามันอยู่ในนี้เหรอ อุ้ยนี่ไงเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเชิดสิงโตเขาทำขนม เธอเขาทำขนม นี่เขาทุบอันนี้ อุ้ยปลาหมึก โอ้ได้ยินเสียงปะ โอ้ ไส้กรอกแบบน่ากินมาก แกดูไส้กรอก แผ่นไปไส้กรอกหน่อย เห็นไหม ไม่รู้เขาทุบอะไรหรือว่าแบบว่าเรียกร้องความสนใจเฉยๆ <laughs> เพราะกูก็ไม่เห็นว่าเขาจะทุบอะไรนึกออกปะเขาก็ทุบแบบแผ่นเปล่าๆเลยอะ แล้วพอเราหันไปมองแล้วเขาก็เลิกทุบเว้ย คุณมาร์คเขาแบบว่าจะซื้อถังหูลู่อีกแล้วนะคะ ถังหูลู่อีกแล้วคือไอ้ตรงตลาดที่ผ่านมาถังหูลู่มันไม่แข็งเลยทุกคนพอมันไม่แข็งมันก็ไม่ได้อ่ะ คุณมาเขาเลยอยากลองใหม่เพราะว่าดูจากตาแต่แข็งอยู่นะ อะไรนะ
อร่อยกว่าตลาดเมื่อกี้อีก
อะ
อร่อยกว่าตลาดเมื่อกี้อีก
เหรอ
เหนียวเลยอ่ะ
อืมแข็งเลยอ่ะ
อืมชิมไหม
เออเออไม่ไม่ค่ะเขาไม่มีข้าวขาหมูขายจริงๆเหรออันนี้ไม่เข้าใจ เธอฉันว่ามันก็ feel แบบสำเพ็งนะ คือ สำหรับฟอร์ดนะทุกคนฟอร์ดรู้สึกว่ามันคล้ายๆสำเพ็งคล้ายๆเยาวราชคล้ายๆพาหุรัดแต่มันสวยกว่า มันสวยกว่า ซอยกว้างซอยแคบเนี่ยมันสวยกว่าแล้วมันก็ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเออ เหนื่อยแล้วนะไม่ใช่อะไรเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับไปป๊อปมาร์ทที่บอกว่าจะไม่ซื้อสรุปซื้อ มึงคนดูดบุหรี่จัดมากขอร้อง ดูดกันแบบทุกที่ทุกเวลา ไม่เราอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คืออะไรรู้ปะ คือเขาเป็นเมืองหมีแพนด้าก็จริงเนาะแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะซื้อแพนด้าไปทำไมใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่สิ่งที่บ้านเราขาดแคลนอะคือตุ๊กตามันก็เป็นตุ๊กตาแพนด้าเธอเข้าใจปะ มันก็เลยเหมือนเลือกซื้อของยากนิดนึง ถ้าไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบมัน rare มากๆอย่างเงี้ยนึกออกปะ rare item แต่ฉันก็ได้ได้เจอสิ่งที่ฉันถูกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือกระเป๋าใบนั้นแหละจะกลับไปเอา ไม่ใช่แค่มุมหมีแพนด้าสวยนะมุมนี้ก็สวยเห็นนะ
แต่ตรงนี้มันเป็นวิวเมือง
แล้วแบบเป็นวิวเมืองแล้วทีนี้เราก็หันมาดูฝั่งหมีแพนด้ากันบ้างนะคะ
มาปีนตึก
และซึ่งแน่นอนนะคะทุกคนว่าที่นี่ก็คือในเมืองเลยเฉิงตูก็คือเป็นห้างที่เรียกได้ว่าแทบจะใหญ่ที่สุดของเขานะตอนนี้เลยนะ ความรู้สึกมันจะคล้ายกับสยามพารากอนสุดๆเออเข้าไปดูแล้วก็ไม่มีอะไรก็มีแต่สิ่งที่เราซื้อไม่ไหวอะทุกคนคือแพง <laughs> มีแต่ของแบรนด์เนมดิฉันยังไปไม่ไหวนะคะให้ดูโอ้โหอลังการสุดๆไปเลย ยา เวียนหัวยัง ก็คืออยากกินค่ะให้ดู ดิฉันอยากลองเพราะว่าทั้งไกด์ทั้งอะไรเขาก็แนะนำอะเนาะแบบว่าต้องกินอะไรนะหนวดหนวดปลาหมึกเหรอ เออ แล้วเราก็จ่ายโดย Alipay เหมือนเดิมนะคะ หนาว ยี่สิบเอ้ยสี่สิบเนาะ forty ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทก็เท่ากับว่า ไม้ละประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าบาท ก็ ที่ไทยก็น่าจะประมาณนี้ เคยเห็นปลาหมึกย่างที่ไทยอ่ะแพงเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ถูกๆนะตัวละร้อยฉันก็เคยเห็น ตัวละร้อยอ่ะแต่อันนี้มันเป็นแบบปลาหมึกยักษ์นะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็คือได้มาแล้วค่ะ <laughs> หอมๆเนาะ
ร้อน
หอมมากหนึ่งสองสาม นี่เหรอ อร่อย อร่อย ไม่เหนียว เนาะ อุ้ยไม่เหนียว อืมอร่อย อืม คือในความรู้สึกของฟอร์ดนะฟอร์ดรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่ดูเจริญแต่ในขณะเดียวกันมันแอบ ดูน่าเดินและดูไม่ค่อยวุ่นวายว่ะ เออมันความรู้สึกแบบนั้นอะว่าแบบเราอยากเดินอะแล้วเราก็รู้สึกว่านางไม่ได้วุ่นวายอะ แล้วทางเดินคือก็น่าเดินแต่ไม่รู้เดินไปไหนนะคือเดินไปก่อนนึกออกปะคือเดินเล่นเดินอะไรอย่างเงี้ยอากาศก็ดีเลยอย่างเงี้ย เออหรือมันเป็นเพราะอากาศด้วยเนาะ ถ้าอากาศเย็นอย่างเงี้ยที่เมืองไทยก็คือเลิศไง